วันนี้ได้มาร่วมทำประชาคมกับ องค์การบริหารส่วนตำบลบางพลับ เรื่อง ก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งพังฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของวัดดงตาล นะครับ ได้รับความร่วมมือนะครับจากพี่น้องประชาชน หมู่หนึ่งอย่างดีนะครับ ในวันนี้ ท่านสจ.ได้รับทราบปัญหาก็มาประสานกับทางผมซึ่งเป็น ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอสองพี่น้องนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดสุพรรณบุรี ก็มาดูแลทุกสุข ของชาวตำบลบางพลับนะครับ ตรงส่วนนี้ ก็จะได้นำไปประสานของงบประมาณสนับสนุน ในการสร้างเขื่อนให้กับ หมู่หนึ่งตำบลบางพลับซึ่งมีปัญหา ตลิ่ง ชำรุดเสียหายพังนะครับ แล้วก็ ส่วนหนึ่ง เมื่อสร้างเขื่อนเสร็จแล้วก็จะมีเส้นทางที่ให้พี่น้องประชาชนที่ สัญจรไปมาไม่ได้ก็จะเข้าออกได้นะครับไอ้เรื่องนี้ นะครับสจ.ก็มาประสานก็เลยไปพาไปปรึกษาท่านโยธาธิการจังหวัดและผังเมืองเพื่อขอสนับสนุนงบประมาณ นะครับ
ครับ ที่ได้ลงพื้นที่กับคุณพ่อนะครับก็ได้มาช่วยดูแล นะครับ ปัญหาได้ทราบมาจากท่านเจ้าอาวาสด้วยแล้วก็พี่น้องตำบลหมู่หนึ่งบางพลับด้วยครับว่าอยากจะได้เขื่อนกั้นน้ำตรงนี้เพื่อจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนวันนี้ก็ได้ลงพื้นที่มาดูรับฟังปัญหาประชาคมในครั้งนี้ครับก็ต้องการของชาวบ้านนะครับ ว่าต้องการอย่างไรครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณชาวบ้านทุกท่านครับที่มาร่วมประชาคมด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับ ก็มีอะไรก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะฝาก ชาวบ้านว่าถ้ามีปัญหาทุกข์ร้อนอะไรที่ต้องการให้สจ.ช่วยก็บอกไปว่า
ได้ครับนำเรียนได้เลยครับจะได้ปรึกษาแก้ไขกันครับขอบคุณมากครับ